ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นงานถนัดของเล็กซี่เลยการถอดรหัสนะคุณผู้ชมค่ะอักษรย่อล่าสุดมีการเขียนข่าวพาดหัวข่าวมาในเพจดังเพจหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าพี่หมีเนี่ยกำลังตามจีบนางเอกยิ้มสวย ใครกันบ้างวันนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่าพี่หมีคือใครและนางเอกยิ้มสวยคนนั้นเป็นใครใช่คนที่คุณคิดไว้หรือไม่วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันคำว่าพี่หมีก่อนคุณผู้ชมขาเป็นใครได้บ้างพี่หมีเนี่ยหลายๆคนมองว่าคำว่าพี่หมีนะนั่นคือไม่ได้บูลลี่นะคุณผู้ชมแต่รูปร่างของพี่หมีก็จะต้องแบบหุ่นน่ารักน่ารักก่อนอุ่นๆนิดหนึ่งอ่าในแบบฉบับของพี่หมีเป็นใครบ้างในวงการบันเทิงหลายๆคนมีการเสนอชื่อมานะให้เล็กซี่พูดว่าเป็นคนนี้ไหมอย่างเช่นคุณเบนชลาทิศก็อาจจะเป็นพี่หมีกอดอุ่นน่ารักนะหรือว่าเป็นคุณป๊อปแคลอรี่บาบานะคะอ่าหรือว่าอีกหนึ่งคนคุณโอ๊ตปราโมทอ่าคนนี้เนี่ยเขาได้ฉายาอยู่แล้วด้วยโอ๊ตปราโมทฉายาว่าพ่อหมีนะหรือพี่หมีหรือพ่อหมีเอาเอาดีๆนะ ซึ่ง สามคนนี้ มีโอกาสที่จะเป็นพี่หมีได้ทั้งสามคนเลยคุณผู้ชมลองดูกันต่อถอดรหัสกันต่อเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่หมีกำลังตามจีบนางเอกยิ้มสวยตัดไปหนึ่งคนก่อนเลยนั่นคือตัดคุณเบนชลาทิศไปก่อนเลยนะคุณผู้ชมขาเพราะนางเอกยิ้มสวยนะก็จะเหลือกันสองคนแล้วคุณโอ๊ตปราโมทหนึ่งแล้วก็คุณป๊อปหนึ่งคุณป๊อปเนี่ยอาจจะตัดทิ้งในในมุมของเล็กซี่เล็กซี่ตัดทิ้งเองเพราะว่าคุณป๊อปเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆคุณป๊อปโลกเขามี ตอนนี้น่าจะโลกมีหนึ่งใบแล้วเนาะเมื่อก่อนเนี่ยโลกมีสองใบสามใบสี่ใบเอาว่ากันไปเนาะแต่ความรักในครั้งนี้เนี่ยเรามองนะคำว่าพี่หมี ต้องเป็นพ่อหมีอ่ะพ่อหมีก็คือโอ๊ตปราโมทย์อันนี้คือถอดรหัสมาแล้วหนึ่งคนแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่พุ่งเป้าไปก่อนเพราะอะไรคุณผู้ชมข่าวมันไม่ได้รุนแรงมากเป็นการตามจีบตามจีบใครตามจีบนางเอกยิ้มสวยนางเอกยิ้มสวยมีใครได้บ้างมาถอดรหัสกันตรงนี้นะคุณผู้ชมคะคนแรกเลยที่เล็กซี่มองเนี่ยนั่นคือ น้องขวัญอุสามณีก็เป็นนางเอกยิ้มสวยและขวัญอุสามณีเพิ่งออกมาเปิดใจว่ากำลังคบหาดูใจ กับแฟนหนุ่มมองไปถึงขั้นการแต่งงานอันนี้คนแรกก่อนนะอย่าเพิ่งสรุปนะคุณผู้ชมคนที่สองที่เรามองไว้นี่คือน้องเต้ยจรินพรสาวคนนี้เนี่ยก็ถือว่าโสดมานานมา กย้ำว่านานมากๆนะคุณผู้ชมยังไม่มีชายหนุ่มคนไหนมานั่งอยู่ในหัวใจของน้องเต้ยจรินพรเลยน้องเต้ยเป็นคนยิ้มสวยยิ้มโลกสดใสนะอีกหนึ่งคนอันนี้ก็ยิ้มน่ารักเลยทีเดียวยิ้มและสวยนะนั่นคือน้องมินพีชยา โสดด้วยการันตีนะภาพแต่ละภาพที่น้องโพสต์ในอินสตาแกรมเนี่ยช่างเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยสามสาวนี้มาดูกันดีกว่าว่าเป็นใครแต่ว่าขวัญอุสามณีเนี่ยเล็กซี่ขอตัดเลยเพราะว่าอะไรรู้มาเพราะว่าคือ ทุกครั้งที่น้องขวัญมีความรักเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเปิดตัวนะแล้วก็ให้หลายๆคนรู้จักหลายๆคนทราบกันดีแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ย ปิดไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ขวัญอุสามณีมาเหลือสองคนเต้ยจรินพรและน้องมินพีชยาแต่เราไปแอบสืบทราบมาค่ะคุณผู้ชมขาว่าคุณโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยมีการโพสต์ข้อความลงไป และคนที่เข้ามาแซวคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเป็นน้องมินพีชยา จนหลายหลายคนบอกว่าหรือว่ามินพีชยากับโอ๊ตปราโมทย์กำลังคุยคุยกันอยู่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่หรือพี่หมีกำลังตามจีบคุณมินพีชยาอยู่ รอค่ะคุณผู้ชมอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเล็กซี่จะไปสืบให้ต่อว่าสรุปเนี่ยใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่กันแน่แต่นี่เป็นการสันนิษฐานเฉยๆนะคุณผู้ชมเพราะเรามองว่าความรักเป็นสิ่งสวยงามความรักเนี่ยเป็นอะไรที่เรายินดีด้วยถ้าเขาเป็นแฟนกันจริงๆหรือถ้าเขามีแฟนเนี่ยนะเราก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยแต่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องไปหาคนใหม่ว่าใครคือพี่หมีใครคือนางเอกยิ้มสวยนี่คือการสันนิษฐานและการขยี้อักษรย่อของเรานะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงทางช่องทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube และในส่วนของ TikTok search ไปได้ติดตามไปได้เลยที่ Maya Hot News รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมในส่วนของ Facebook Fanpage เพจ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและดูกันสดๆชมกันสดๆผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วเล็กซี่ขอไปสืบพี่หมีกับนางเอกยิ้มสวยก่อนว่าเป็นใครลาไปแล้วค่ะ